จัดแหนงหน่อยเด้อ หอยเด้อ จัดแหนงหน่อย
เสียงธรรมชาติเฮา
นี่เด้ นี่เด้ แม่เอานี่ เอาวางไว้นี่ล่ะ บัดพาดอกไม้
นี่ยังใส่อีกที่มันสมโพด
เอามะกอก มะกอก
เอา
ไม่ใช่ละเนี่ย
นี่บักเลียนก็เอา นี่ก็จะลวกหอย หัวใหญ่จักหน่อย เฮาซอยกันจั่งเข้าเคียงดี
หม้อเดือดๆ บ่อย บักกอกก็ใส่
ใส่แล้ว หน่วยใหญ่ครับ เดี๋ยวสิซอยจักหน่อย จั่งเข้าเคียงดี นี่ก็สิก้อยคือกัน ลาบหอย
ใกล้ตัวนี้
เนี่ย เลือกตั้ง
เออ
วันอาทิตย์นี่แหละ นะ พอแล้วมั้ง
มันใส่ตั้งสองสามหน่วย
สามหน่วย
เป็นหยังแม่ลืมเอามาซื่อๆ ก็ต้องใส่อีกดิเนี่ยเนาะ กุ้งหลายก็แล้วเนาะ
แม่น
แม่น
เดินอีก
เดินอีกรอบ
ยามหนาวอยู่ มันสิบ่มีอยู่
เราโพสต์มื้อใด
โพสต์ซุมื้อ
เออ กำลังฟด กำลังฟด หอยเฮาลง ลวกฆ่าเชื้อจักหน่อย ในนี้ใส่ตะไคร้กับเกลือ นี่นะ
ล้างคาว
ล้างคาว ล้างคาว เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปเฮา ส่ำนี้ละ ตักน้ำละ เอา ได้การ เอาเรียกเกลือก่อน นิดหน่อย น้ำปลาตาม
เอาโลก็ไปเฮ็ดงานบ่
ผงนัว
รถเลิกจังไหน รถคือบ่มี
ปลาร้านิดนึง พอถือกิน
หอมนะ ใส่เลยดิ
หมากนาว หมากนาวอีก
รู้ มาแม่ แม่ละ โอ้ มันบ่อยู่เว้ย
นาวอีก
โอ้ มันแนวเป็นตาแซ่บอยู่บัดนี้นะ
เอาอันนี้ มะกอกซอยหยาบ
ๆ มีของกินอีสานบัดนี้
ให้แม่บักหลามาจับก่อน
พริกสดกับใบมะกรูด
ของกินอีสานแซ่บๆ นัวๆ
ตามด้วยพริกป่น จัดแหนงหน่อยเด้อ หอยเด้อ จัดแหนงหน่อย
ยื้อ อันเนี้ย
เดี๋ยวข้าวคั่วไปใส่สุดท้าย เอา ตามด้วยหอม
มาลูกมา ตบปาก
ตามด้วยข้าวคั่วครับ ใส่ทีหลังมันยังกรุบๆ กรอบๆ
เสียงธรรมชาติเฮา
เว้ย คัก บ่ต้องซิมก็รู้ว่าแซ่บ
เบิดเท่านั้น
โธ่ เคียงก็ติดหม้อหลายแท้วะ เสียดายแท้ ไว้หน้านิดหน่อย จบ ไป ไปนั่งบัดนี้ คักบ่
หมดเท่านั้น
ว่ามันกินข้าวเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ แม่ครัวเอ้ย
สุ
ดยอดแล้วมื้อเช้า
ปลา คันบ่มีเดี๋ยวให้แม่ไป บ่มีนี่บ่มีผู้ให้
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ กันครับบาดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เพื่อนพอแล้ว